Why you always in a mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view. Oh my God, why is shawty tryna test me? To turn up in the back of the jet stream. Can be cuffed, but she trying to arrest me. Lying to impress me, dying to forget me. I can keep singing.
กราบสวีดัตวัดไม่ดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกด้วยนะครับ วันนี้ก็ผม The kizzer TV นะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับการเล่นเกม Free Fire ครับ ก็ ห่างหายกันไม่นานเลยนะครับ วันนี้ก็จะกลับมาเล่นกันอีกรอบแล้วนะครับ โอเค คลิปล่าสุดนะครับที่ได้ถ่ายFree Fire มานะครับ ประมาณ 8-9 เดือนได้แล้วเนาะถ้าจะไม่ผิดนะ โอเค แล้วก็จะไปเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาไต่ rank กันนะครับ โอเค ผมจะลองไต่ rank คนเดียวนะครับ ว่าวันนี้จะถึง rank ที่เท่าไหร่กันนะครับ ถ้าผมแบบว่า ไม่ไหวแล้วก็น่าจะไม่ได้ไต่ต่อแล้วนะฮะ มาถึงคลิปนี้ครับ ไม่ไต่ต่อแล้วนะครับ ผมแบบว่า ไม่ไหวนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปกันเลยนะครับ โอเค ครั้งนี้ผมก็จะลง แถวแถวไหนดีนะ แถวหอนาฬิกาไม่ได้มัน แถวคาตูลิสติวาดีกว่านะครับ โอเค ผมจะโดดแล้วนะครับ 1 2 3 ไปกันครับ โอเค ท่านผู้ชมมาลุ้นกันนะครับ ว่าผมกระโดดลงไปแล้วนะครับ จะเจอ ฝ่ายศัตรูหรือไม่นะครับ ต้องลุ้นนะครับ ต้องลุ้น ไม่น่ามีหรอกมั้ง ผมคิดว่านะ โอเค โอ้ ไม่น่าจะถึงแหละนะ ไม่น่าถึงอะไรครับ จังหวะนี้ <laughs> ไม่เป็นไรวิ่งต่อได้ อย่างน้อยก็วิ่งนิดเดียว โอเค ผมยึดครองตรงนี้แล้วนะครับ โอเค ตรงนี้มี ของดีเต็มเลยนะครับ โอเค เริ่มมา โอ้โห เริ่มมาเก็บยาเลย จังหวะนี้ มีปืน AK ด้วย นั่นไง นั่นไง เอา M4 M14 มา นี่ เฮ้ย กระสุนเดียวกันหรือเปล่า ไม่ไหว ไม่ไหว เราจะไม่ใช้ปืนที่มันใช้กระสุนเดียวกันนะ ก็ใช้ เดี๋ยวมันจะแย่งกันใช้นะ โอเคผมจะเลือกเฉพาะของที่ผมจะใช้นะครับ ก็เราก็จะสำรวจแถวๆนี้ไปก่อนนะครับ เฮ้ยเจอแล้วครับจังหวะนี้ ชาร์จเลยไหมครับ งั้นบวกเลยไหมนะ บวกดีไหมนะ ผมจะค่อยๆย่องไปดีกว่า จุดเกราะนะครับจังหวะนี้ โอเควันนี้ผมก็จะ ใช้สไนนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปลุ้นกับผมด้วยนะครับว่าผมจะรอดไหมนะครับผมจะเอา พวกสัตว์ออกไปก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ครับผมต้องฟาร์มก่อนนะครับ เพราะว่ามันน่าจะไม่อยู่แล้วแหละมั้ง นั่นไงเสียงเล็กน้อย ทิ้งอะไรดี เก็บมากระสุน นี่เป่าเวล3โอ้โหมาที่นี่ของฟูแล้วครับจังหวะนี้ ยา6กล่องเหรอ ระเบิดนี่คงไม่ได้ใช้หรอกโยนไปซะ โอเคผมก็จะหาของไปเรื่อยๆนะครับว่า ตอนนี้เราอยู่ช่วงที่ ฟาร์มของนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะตายผมไม่ตายง่ายๆหรอกครับผมไม่ยอมตายเพื่อท่านผู้ชมนะครับ โอเคสลับเป็นปืนสไน ทิ้ง ชึบ ท่านผู้ชมน่าจะคิดถึงนะครับเกม Free Fire นะครับก็ ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับก็จะเล่นอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าท่านผู้ชมจะเบื่อหรือว่าไม่เบื่อกันแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ โอเคมาซีรีส์ Minecraft นะครับก็ รอดูวันอาทิตย์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงนะครับ น่าจะถ่ายคลิปประมาณวันเสาร์แล้วก็จะเอาลงให้ดูวันอาทิตย์กันนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็น่าคิดว่าน่าจะของเต็มแล้วล่ะนะ วงบีบหรือยังนะ ถ้าเล่นกากหรือว่าเล่นแบบที่ท่านผู้ชมไม่พอใจก็ไม่ต้องว่ากันนะครับ เพราะว่าผมเล่นไม่เก่งอยู่แล้ว พวกเกมประเภทแบบนี้นะครับ พวกเกมยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเล่นในโทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยถนัดอยู่แล้ว ผมถนัดคอมมากกว่านะครับ จึ๊บอะจึ๊บ อย่างงี้ แล้วถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมผมไม่ cast ในคอมล่ะ ก็คือแบบประมาณว่าผมไม่ได้ใช้คอมนะครับ ผมใช้โน้ตบุ๊กนะครับ แต่ผมติดปากครับ ชอบไปเรียกมันว่าคอมนะครับ มันไม่ใช่คอม นะครับ มันคือโน้ตบุ๊ก ก็คือผมโหลดโปรแกรม OBS มานะครับ คือผมคิดว่ามันน่าจะใช้ได้เหมือนกับคอมพิวเตอร์แหละนะ แต่พอโหลดมานะครับ มันก็ใช้ไม่ได้ครับ มันอัดหน้าจอไม่ได้ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นที่อะไร แต่ผมรู้สึกเสียใจมากเลยที่มันแบบว่ามันไม่สามารถ อัดหน้าจอได้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็รอ แบบนี้ไปก่อนนะครับ อีกอย่างนะครับ ข้อเสียของคอมเครื่องโน้ตบุ๊กผมนะครับ ก็คือสเปคมันกากนะครับ ตัดคลิปเข้าผมแค่เข้าแอปตัดคลิปมันก็ยังกระตุกเลย ท่านผู้ชมก็คิดดูแล้วกันนะ ผมยังไม่ได้นับเลยว่าถ้าเกิดว่าผมโหลดพวกเอฟเฟกต์เสียงเพลงขึ้นมา มันจะกระตุกแค่ไหนนะครับ โอเค ผมก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรมากหรอกนะ คลิปนี้ก็คือเล่น Free Fire ปกตินั่นแหละ คือผมก็อยากขึ้น rank สูงๆนะครับ พยายามไต่นะครับ เป็นคลิปไต่ rank นะครับ ไม่รู้นะครับว่าจะขึ้นถึง rank แดงหรือเปล่านะครับ ความจริงเป็นไปไม่ได้เลยครับ ผมเล่นกากมากเลย ถ้าเล่นในโทรศัพท์แล้วนะ ก็ความจริงก็ถนัดโทรศัพท์อะไร แต่ว่าแบบผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะฮะ พวกมุมกล้อง first person นะครับ โอ้ ลงดีกว่า ผมคิดว่าผมจะขึ้นไปแถวๆด้านบนสะพานนะครับ แล้วผู้ชมคิดถึงกันไหมครับ เกม Free Fire อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ครับ ก็คือผมจะซื้อคอมใหม่ครับ แบบคอมจริงๆนะครับ ก็รอดูได้เลยนะครับ พวกเกมที่แบบใน Steam อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Phasmophobia ผมซื้อมาแล้วนะครับ รอ cast อย่างเดียวก็คือรอซื้อคอมใหม่นั่นเลยนะ เพราะฉะนั้นรอดูได้เลยนะครับ โอเค ผมก็จะพยายามทำช่องให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อท่านผู้ชมทุกคนนะครับ โอเคนะครับ เราจะส่งลาดราวกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้ มีบ้านสองหลังอยู่ตรงนั้นนะฮะ ผมเห็นของด้วยนะครับ ผมไม่เห็นนะฮะ ผมจะลอง ส่องดูนะครับ ว่ามีหรือเปล่า โอเค แบบเราเข้าวงแล้วล่ะนะ วงกำลังบีบนะครับ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เราจะไม่ใช้รถนะครับรถเสียงดังเกินไปเกินกว่าที่เราจะ นั่งนะครับโอ้คนเหลือเยอะจังเลยตั้ง33คนเนี่ย โอ้เยอะจริงๆ ผมจะพยายามเข้าวงนะครับไม่ชอบเล่นนอกวงนะครับมันแบบ เสี่ยงเกินไปนะครับ ถ้าผมแบบว่าพูดน้อยไปก็ต้องขออภัยครับ ถ้าผมทำคลิปไม่ได้ตามที่ท่านผู้ชมต้องการนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะ ผมก็เพิ่งทำช่องมาไม่ถึงปีเลยนะครับ ก็เกือบถึงปีแล้วแหละนะ ยอดซับก็ได้แค่นิดเดียวเองนะครับ ก็ท่านผู้ชมไม่ยอมกดติดตามผมยังไงล่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเราด้วยนะครับ ทางช่อง The kizzer TV นะครับ แล้วก็จะได้ติดตามผลงานได้เรื่อยๆนะครับ สัปดาห์ละคลิปถึง2คลิปนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าคลิป ยังเป็นช่องที่บอก ลงคลิปได้ยังไม่แน่นอนนะครับ ก็อย่าคาดหวังอะไรกับการที่แบบว่า1สัปดาห์เนี่ยต้องลงคลิปอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ก็คือช่องเรายังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นะครับ ก็ นะครับ ถ้าเกิดว่าผมยังไม่ได้เปิด สมัครสมาชิกหรือว่ายังไม่ได้เปิดรับรายได้นะครับ ก็ ในอนาคตก็อาจจะให้ท่านผู้ชมนะครับไป โดเนททาง True Money Wallet นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ให้นะครับ แต่ในอนาคตนะครับ ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าวงนะครับ แล้วก็ไม่ก็สมัครสมาชิกนะครับ ก็อาจจะได้สมัคร มีให้สมัครกันเหมือนกันนะครับ นี่แตกหนึ่งสวยไปสวย ว้าว ของฟูเลย นี่ ผมจะไม่ค่อยใช้ปืนกลนะครับ แบบพวก MP5 อะไร ผมจะถนัดพวกสกา แล้วก็ซองควงอะไรอย่างเงี้ยครับ ซองควงผมจะเล่นแบบซองคู่นะครับ ควงคู่ครับ แต่ถ้าเป็นพวกสกาเนี่ย ผมจะเล่นแบบพวก MP5 คู่กับซองควงนะครับ ผมจะถนัดแบบนั้นมากเลยครับ ผมจึงเรียกปืนสองกระบอกนั้นว่า ปืนคู่สถานโลกันนะครับ คือปืนมหาบรรลัยนะครับ ปืนแห่งเทพเจ้าครับ ถ้าผมใช้ปืนสองกระบอกนั้นคู่กันนะ บอกเลยนะครับว่า ยิ่งกว่าเทพเจ้านะครับ ยิ่งกว่านรกนะครับ ใครที่เล่นกับผมบอกเลย มีตายแน่นอนนะครับ วงเล็บพูดไปงั้นแหละ <laughs> อย่าไปคิดมากเลย ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมก็เป็นแค่คนที่แบบอยากแคสเกมมาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วนะฮะ โอ้ ผมจะพยายามนะครับ พยายามให้ดีที่สุดเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าท่านผู้ชมนี่จะชอบหรือเปล่านะครับ กับการที่ผมมานั่งทำคลิปอะไรพวกนี้นะครับ ผมไม่รู้นะครับว่ามันโง่หรือว่ามันฉลาด ผมไม่รู้นะครับว่ามันโง่หรือว่ามันฉลาดอะไรหรือว่ามันฉลาดอะไรกันแน่นะครับ แต่มันตายแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันขึ้นไปยังไงนะครับ ผมแค่แบบเดินเล่นเฉยๆแล้วผมก็ไปเจอมันนะครับ โอเคได้เวลาฟาร์มของอีกแล้ว ผมไม่รู้นะครับว่ามันโง่หรือว่ามันเป็นบอทนะครับ มันไม่เห็นผมนะครับ ก็ถ้าแบบว่าผมพูดจาหยาบคายหรืออะไรนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ คือผมบางครั้งก็ไม่ได้ตั้งใจมันตาม feel นะครับ ท่านผู้ชมก็ นะครับ อย่าทิ้งผมไปนะครับ เพราะช่วงนี้ยอดวิวตกมาก ไม่รู้นะครับว่าท่านผู้ชมหายไปไหนหมด ไปดูคลิปอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระนะครับ คลิปของช่องผมนะครับ ที่มันไร้สาระไม่ค่อยมีความรู้อะไรอะไรท่านผู้ชมชอบดู ผมก็ไม่รู้นะครับว่าท่านผู้ชมต้องการให้ผมทำคลิปแบบไหนนะครับ ช่องผมเป็นช่องแนวแคสเกมนะครับ แล้วก็จะ ตัดด้วยถ่ายคลิปแบบแนวชีวิตจริงมากนะครับ ผมเจอคนแล้วนะครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เรามาหาแล้ว อาโหล จุบ โอ้ยเนาะ เราใส่เกาะอะไรอยู่เนี่ย 3โอเค ตอนนี้ผมก็ใช้ของฟูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ย คุณไม่มีสิทธิ์คุณไม่มีสิทธิ์คุณไม่มีสิทธิ์
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เข้าใจ โอเคผมรู้แล้วไอ้นี่น่าเป็นบอทแหละไม่น่าใช่คนกากถ้าเป็นคนกากนะมันคงไม่โง่ขนาดนี้แล้วนะครับ เฮ้เฮ้เฮ้ ชื่อตรวจของตลอดเวลาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันไหนไม่ใช้ทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งทิ้ง ทิ้ง นี่คือของที่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าหายไปนะ คอยติดตามผลงานผมนะอย่าทิ้งกันนะ ท่านผู้ชมต้องคอยสนับสนุนพวกผมนะ อันนี้เป็นช่องกลุ่มนะครับ ตอนแรกผมก็จะทำช่องเดียวแหละนะแต่ว่า ไม่อยากสมัครอีเมลแล้วคืออันนี้ก็เป็นช่องส่วนตัวบวกไปกับช่องกลุ่มใหญ่ด้วยนะครับ ผมจะรีบวิ่งขึ้นแล้วนะครับตอนนี้วงบีบมาหาผมด้วยความเร็วแสงแล้วนะครับ เฮ้ยท่านผู้ชมดูจากแผนที่เลยนะครับ ด้าน ซ้ายบนผมนะครับของผมนะผมไม่รู้นะครับว่าด้านซ้ายหรือด้านขวาของท่านผู้ชมนะครับ นี่ เฮ้ย คนยิงนะครับจังหวะนี้เฮ้ย จังหวะนี้นะครับ บูมแตกครับ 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 บูมแตก เรียบร้อยนะครับแตกหนึ่งไปสิ เฮ้ยเพิ่งรู้ตัวอีกทีฆ่าไป4ตัวแล้ววันนี้เฮ้ยจังบังเอิญจังเลยอย่าบังเอิญจังเลยบังเอิญจังเลยบังเอิญจังเลย โอ้ย อุ้ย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 ไม่น่ามัวแต่เก็บของเลย ไม่น่ามัวแต่เก็บของเลย เฮ้ยอยู่ไหนกันครับ อยู่ไหนกันครับ เราจะช่วยนายเอง นี่ เรียบร้อยแตกแตกแตก ตัวนึงตัวนึงเห็นเสื้อเขียวอยู่เมื่อกี้ เสื้อเขียวหายไปไหน หายไปแล้ว ขับรถไปชนดีกว่าเฮ้ยเจอคนแล้ว หวัดดีเพื่อนเรามาหาแล้ว โอ้ปืนสไนนี่โหลดไวมากเลย อยู่ไหนนะ อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับขอขับชนหน่อยนะครับเงี้ยเงี้ยมามันเบิร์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 น มาครับชวบสวัสดีครับจะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยหนีไปไหนเหรอครับหนีไปไหนนะครับ หนีไปไหนแล้วครับหนีไปไหนแล้วครับ ผมไม่ยอมตายหรอกครับผมจะชนะท่านผู้ชมให้ได้ แตกเอ้เป็นไง เหลือ5คนเฮ้ยคนเรียบร้อยแล้วครับจังหวะนี้ขับรถชนแล้วครับเงี้ เงี้ยมันเบิร์น มาแล้วครับจังหวะนี้ จะเจอไหมครับ จะเจอไหมครับโอเคเจอแล้วครับจังหวะนี้ขับรถชนแล้วครับเงี้ยปุ่มแตกนะครับจังหวะนี้ โอ้โห มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน โอเคมันอยู่ฝั่งโอเคมันมาแล้วนะครับมันมาหาผมแล้ว แตก <laughs> เฮ้ยเจอตัวนึงอะ มาดิ1-1อ่ะโอ้ยเป็นไงผมทำเพื่อผู้ชมอะครับเป็นไง โอ้โหชนะเฉยอะงงเลยงงอะดี งงเลยอะงงเลยชนะเฉยอะเล่นคนเดียวด้วยเฮ้ ผมไม่เคยเล่นคนเดียวแล้วชนะเลยนะครับ โอ้ขึ้นเยอะมากเลยนะครับเยอะจังเลยวงเล็บประชดแบบสุดๆปกตินะครับค่าถึงขนาดนั้นแล้วเมื่อก่อนนะครับมันจะขึ้นถึงบอล3นะครับ อันนี้มันถึงอ่ะโอ้โห นิดเดียวเอง โอเคนะครับผมก็ชนะแล้วนะครับโอเคก็หอมปากหอมคอแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อเอานะครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิป Minecraft EP 4นะครับจะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยนะครับรอดูกันได้เลยนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับโอเค เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายโอ้ของเต็มเลยของเต็มเลยอ่ะบ๊ายบาย